ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นานไม่คิดทำลายใครนะ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน ใคร หนอ เอาใจ ปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังบัวแก้วตา รักเขากว้างกว่า ที่พระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ราคาพระคุณไม่พอ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ เพราะแท้คุณคุณ โลกมาทำปากกา แล้วเอาน้ำตามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ราคาพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวันเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ เพราะแท้คุณคุณ แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน อยากมอบหัวใจให้เธอทุกโมงทุกยาม ก็เลยแกล้งปลอมทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เมยจนเธ มาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยที่คุณรีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับลูกนะหัวใจของแม่แลกใจกันกันและกัน ใจคงขาดวิว หากเธอล้นเสี้ยวก็มีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันคือแม่คนเดียวรู้ไหม เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับลูกนะหัวใจของแม่แลกใจกันกันและกัน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับลูกนะหัวใจของแม่แลกใจกันกันและกัน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับลูกนะหัวใจของแม่แลกใจกันกันและกัน
กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไปจนไกล
แต่จนโตแม่ถนอม แม่ พายหอมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ
โต เล็กจนใหญ่ ที่จะหา ไม่ใช่
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม
โอ้ ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนมเลือดมันส่งผสมมาเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ปวดเพียงร่างกายต้องสิ้น
น้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม
โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดมันส่งผสมมาเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ปว เพียงเท่าเทียมทนสิ่ง
หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวประนมมือไหว้ขอบพระคุณท่านสวยๆลูก โอ้สุดยอดเลยนะครับการแสดง มีที่นี่ที่เดียวนะโยมนะไม่มีที่ไหนมาก่อน อ่าแบมือลูกแบมืออ่าก้มกราบขอบพระคุณหนึ่งครั้งลูก อ่าตัวเล็กนะลูกโอ้ดาวเด่นของทีมเลยลูกนะ เขาไปซ้ายแกก็จะไปขวานะลูกนะหมุนอยู่นั่นแหละโอ้สุดยอดลูกสุดยอด ฝีมือมากนะ โอ้ อนุโมทนาโยมชมพู่นะ เอาถ่ายรูปโยมถ่ายรูปหน่อย